สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO Toys นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงาน One Piece นะครับ กับตัว DXF The Grandline Men นะฮะ เป็น World สอง นั่นเองกับตัวโซโลนะฮะ จะเป็นตัวชุดพิเศษของตรุษจีนมั้ง <laughs> อย่างที่บอกครับผมจำไม่ได้จริงๆ แต่ว่ามันจะเป็นตัวพิเศษนะฮะ ที่มีขายเฉพาะแค่ไม่กี่ประเทศนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ตัวนี้คือหน้ากล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อันนี้เป็นด้านข้าง อ่า อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะรีวิวกันดีกว่ามา คราวนี้เรารีวิวตัวของ Luffy ไปแล้ว รอบนี้ก็จะเป็นตัวของโซโล คือรอบแรกเนี่ยที่เขาออกมาจะมีสองตัวก็คือเวอร์หนึ่งกับเวอร์สอง Luffy กับโซโลนั่นเองนี่ในกล่องเป็นแบบนี้ ตัวนี้เขาก็จะมีการ์ด ลักษณะเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะ ข้างหลังจะเป็น เหมือนมี ซี ดี คีย์อะไรสักอย่างหนึ่งเอาไว้ให้เรานะฮะ นี่ แล้วก็ ปึ๊บค่อนข้างแน่น พอประมาณเลย นี่ โอเค อันนี้ก็จะมาเป็นถุงถุงเดียวนะครับ แต่ว่าเขาจะแยกมาเป็นฐาน มีตัวดาบ มีเป็นครึ่งล่าง แล้วก็เป็นครึ่งบนสี่ช่องแบบนี้นะฮะ ตัวของโซโล มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ตัวฐานนะครับ ก็คือจะเป็น วงรีสีดำปกตินะฮะ มีปั๊มอยู่ข้างใน ตัวนี้จะเป็นแบบลักษณะของเดือยโผล่ขึ้นมาเนอะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวดาบนะฮะ นี่ นี่ชุบเล็กไปนิดนึงตัวดาบ อ่า แล้วก็เป็นครึ่งล่าง ตัวครึ่งล่างเนี่ย ตัวดาบเหมือนจะเป็นลักษณะของการที่ติด เอาไว้แล้วนะฮะ จะ อ่ะ ตรงเนี้ยตัวดาบเขาจะล็อกไว้หมดเลยนะฮะ จะขยับได้แค่แบบนิดหน่อย แล้วก็ ดูค่อนข้างเปราะบางนะฮะ ตรงนี้ดูค่อนข้างเปราะบางมากเลย มีโอกาสที่จะหลุดหรือหักได้นะฮะ ถ้าเอาจริงๆสำหรับผม แต่รายละเอียดชุดเนี่ยเขาจะมาเป็นธีมสีเขียวเนอะ แต่ว่าผ้าข้างหลังจะเป็นสีดำนะฮะ นี่ แล้วก็มังกรพวกนี้จะเป็นสีทองตัดคองตัดสีทองแบบวิบวิบวับวับหมดเลยนะฮะ จะเป็นเงาเงาหมดเลย แล้วก็ชุดข้างในเป็นเขียว นะ มีเข็มขัด มีตัวล็อกดาบ ดาบก็จะเป็นทรงเดิมหมดเลย นะครับ นี่ตรงนี้ตัวขอบเนี่ยก็จะเป็นสีทอง อลังการฮะ ชุดโซโลรู้สึกอลังการจังเลยนี่ เนี่ยนะ ขอบพวกเนี้ย นี่ รองเท้าเขาก็จะเป็นเหมือนรองเท้าหนังบูทแบบตัวเงาเงานะฮะ จะเป็นสีลงเงาเงานิดนึง ตัดด้วยสีทองเหมือนกันนะฮะ เอ๊ะ ทำไมโซโลดูรายละเอียดดีกว่า Luffy <laughs> ส่วนครึ่งบน ครึ่งบนนะครับ ตัวโซโลก็คือจะเหมือนใส่เป็นชุดเกราะที่บ่าจะเป็นเกราะหมวกแนวสีทองนิดนึง แล้วก็ขอบตรงกลางก็คือจะมีตัดออกมาเป็นทอง เป็นเหมือนเสื้อคลุมอีกทีนึง แล้วก็มีเสื้อข้างในเป็นสีเขียวนะฮะ เสื้อข้างนอกจะเป็นสีดำ แล้วก็ตัดเนี่ยพวกลายมังกรตัดขีดเมฆพวกนี้นะฮะ ทั่วทั้งตัวเลย ผมสีเขียวตุ้มหูสีทอง อ่ะหน้าก็จะแบบแบบเบ้เบ้เบ้ปากนิดนึงนะฮะ อันนี้อืม อันนี้ไม่มีอะไรมากฮะ ก็คือเสียบไปปกติได้เลย นี่ระวังนิดนึงนะฮะ ตอนเสียบดาบ อาจจะไปขัดตรงเอวได้นะฮะ ระวังนะฮะ อ่ะแล้วตัวดาบก็คือถือไว้ที่ไหล่นะฮะ นี่ อันนี้ก็คือจะถือประมาณ ตัวนี้จะเป็นเดือยเสียบ ถ้าเราไม่ใส่เดือยเนี่ย อ่า ยืนอาจจะได้นะฮะ นี่ อาจจะแต่อาจจะอาจจะล้มง่ายขึ้นนิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้เราก็ใส่ไปเถอะ เขาให้มาแล้ว ชึบ เรียบร้อยนี่ ก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย รายละเอียดดีมากนะฮะ โซโล ผมว่าสวย สวยอะ ชุดเขามีลูกเล่นเยอะกว่าของ Luffy นิดนึง นะฮะ ใครชอบโซโลตัวนี้ผมว่าต้องมีอะ เอาจริงๆ ตัวนี้โคตรเท่เลย นี่ ทีนี้ความสูงนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าวัดจากในฐาน จนถึงปลายผมอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนนะฮะ ตรงนี้ถึงปลายผมอยู่ที่ สิบเจ็ด เซน จะสูงกว่า Luffy นิดนึงนะฮะ แต่รายละเอียดก็ดีแล้วก็สวยนะ ชุดเขาสวยกว่า ผมว่าชุดเขาสวยกว่าของ Luffy อะ เนอะ ของโซโลอะ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะ ที่เราเอามารีวิวในวันนี้กับ Grandline MEN นะฮะ ตัวชุดพิเศษกับ World ที่สองของโซโลนั่นเองนะ World ทู เป็นโซโลนะฮะ ใครชอบตัวนี้ที่ร้านเรายังพอมีเหลืออยู่นะฮะ ถ้าสนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะฮะ วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO Toys ของเรานั่นเอง ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ